The Park in Market ตลาดปาร์คอิน บางแสน ตั้งอยู่ตำบลแสนสุขอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ก็มาถึงบางแสนก็สามารถ ปักหมุดได้เลย ตลาดปาร์คอิน ด้านหน้าสวยงามมาก
มีซุ้มให้เดินด้วยนะ
ไปทางนี้เข้าซุ้มดีกว่าอยากเข้าไอ้มีคนออกมา ก็เปิดตั้งแต่ เปิดทุกวันหยุดวัน ศุกร์กับวันจันทร์เนาะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นประมาณถึง 5 ทุ่ม น่ารักเดินเข้าประตู มีกังหันด้วย
เดินผ่านเพื่อความสวยงาม
<laughs> สวยดี เข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ เอาขวาก่อนเลย
ขวาก่อน
เดินเล่นตลาด หิวเปล่า ตลาดกลางคืน
ยังขนมจีนยังอยู่
<laughs> ยังไม่ย่อยไง
จีนยังอยู่ในท้อง
ที่กินมายังไม่ย่อยไง ไปต่อทางนี้
เป็น ที่ที่เคยมาอีกแล้ว
วัยรุ่นเยอะมากเลยอ่ะ เห็นไหม น่าจะเป็นนักศึกษาแถวม.บูรพาเนอะอยู่ใกล้ๆม.บูรพา แล้วก็อยู่ใกล้ๆบางแสนโทชิน ห่างกันนิดเดียวเอง เสื้อผงเสื้อผ้า ว่ะวัยรุ่นทั้งนั้นเลย อารัง
สาวน่าจะเยอะ
ใช่
โอ้ยบอส
ดูหน้าตาคนที่มาเดินก็รุ่นเดียวกับเราหมดเลย
อ่ะ เอางั้นเหรอ
<laughs>
ไปตามทางที่เขา
รุ่นเดียวกับลูกเราถ้าเรามีลูกนะ ดีจัง หาอะไรกินไหม
เดี๋ยว
หิวยัง เกี๊ยวทอด ถามป้านี่มีห้องพักไหม
หาซื้อแล้วก็หาที่
เพราะว่ายังไม่ได้ที่พักเลยดึกแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มกว่า
ยังหาที่พักไม่ได้ เพราะเราไม่ได้จองมา เราชอบใช้ชีวิตแบบโลดโผน อุ้ยหมาแรงทอด
ถ้าเกิดไม่ได้นี่นอนกลางทะเลเลย
<laughs> เฮ้ย ซูชิ
อืม
คำเล็กคำน้อย อะไรอ่ะ หมูแดด เฮ้ยน่ากิน
เนี่ย
ข้าวหมูแดด ไปนั่งกินตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อไส้กรอกก็น่ากิน
ตอนแรกกะจะหาห้องก่อนแล้วค่อยมาเดิน
เออ
เดิน
เอาข้างหลังนี่เขาก็มีจอดได้อะ
ก็เหมือนคนอื่นแหละจริง
เนื้อย่าง โอ้โอ้โอ้ อะไรเอ่ย โอ้โห ทองม้วนสด <laughs> เจอของชอบ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะไอ้ โอ้ยกว้างมากเลยอ่ะ ตรงนี้เพลงก็ดังๆหน่อยนะ มีห้องน้ำนะนั่นน่ะ ไปตรงนี้ต่อดีกว่า เราเดินหนีเพลง <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์
นี่
เสื้อผงเสื้อผ้า เยอะมาก
ของเยอะมาก
บางแสนนี่ก็มีหลายตลาดเนอะ
เออ
อยากเดินตลาดไหนก็แบบว่า โซนไหนก็มีตลาด เมื่อกี้ข้าวน่ากินมากเลยข้าวหมูแดดเดียว
ไข่ข้นกูยังไม่เจอ ไม่ถ่ายบอกเล่น
จะเอาเหรอ เดี๋ยวก็เจอตรงนู้นของกินเยอะ ทักว่า
เจอแล้ว
<laughs> เราไม่ต้องทักหรอกเดี๋ยวแม่ค้าก็ทักเองอ่ะ อ้าว
อ้าว
<laughs> แม่ค้าก็จะทักว่า
เอา ทักว่าอะไร
ถามได้ค่ะ
อ้าว อันนี้คือจะให้กูเล่นใช่ไหม
ว่าดึกแล้วเนอะ อุ้ยหูเป็นชิ้นๆเลย <laughs> บ้าบอ
เสื้อครับ
30 2 ตัว 50
ตัว50
ถูกมากเลยอ่ะ เลิศ เขาแต่งน่ารักเนาะ สุด วัยรุ่นอย่างนั้นเลยอ่ะ
รุ่นเยอะมาก
เออ สุดยอด ทางนี้ต่อนะจ๊ะ น้ำหอม เมื่อยแล้วเนี่ย
ที่ก็ยาว
เดินแป๊บเดียวเมื่อยแล้ว
ที่พักก็ยังไม่เจอ
เออ
ยังอินอยู่ไง
เนี่ยมีโต๊ะนั่งกิน โอ้เขามีเวทีตรงกลางนั่นน่ะ ว่าเสียงเพลงมาจากไหน คุณลูกโทษค่ะ ทำไมไม่มองข้างหน้าล่ะคะ
มองของแล้วก็ไม่หยุดเดิน มองของแล้วก็เดิน
<laughs> แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ด้านหลังเวทีก็มีอีกโซนหนึ่งนะเห็นไฟไหม เพียบเลย สุดมากทุกคน The Park in Market ไปข้างหลังดีกว่า ข้าวผัดปูแก อยากกินน่ะนั่นน่ะ เออ เลิศ เนี่ยต้องจองโต๊ะเลย หาโต๊ะ แล้วค่อยสั่ง
มีแต่เก้าอี้ให้หาย
ก็ไปหยิบของเก้าอี้โต๊ะอื่นมา เดินดูก่อน เออเลิศทุกคน ของกินเยอะฟู้ดทรัคก็เยอะเนี่ย ไอศครีมจ้า โอ้ my god ถ้าตรงนี้เสียงเพลงจะดังหน่อยนะเพราะเราเดินมาใกล้เวที เอ้ยโตเกียว เลิศ สู่ เป็นฝ่าย โรตี เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว ตำแซ่บ เออลักษณะมันเหมือนเป็นสวนหรือเปล่าเหมือนเป็น เออ
เกมที่3จาก4นัดหลังสุดในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับถ้าจบแบบนี้
เสียงอะไรเอ่ยโอ้ย นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอล
เปิดขึ้นมาครับ
<laughs> อะไรเอ่ย มีคุก อืม แล้วตรงนี้ไม่เหมือนอารมณ์เหมือน food court ด้วย
อืม
ศูนย์อาหาร ปาท่องโก๋แก อืม เออ เนี่ย ตามสั่ง
ตามสั่ง มีตามสั่งแล้วก็มีโต๊ะว่าง
เออ อืมของกินเยอะจริงอ่ะ เดี๋ยวว่าของนู้นตามทางเดินไป อื้อหือ ราเมง สเต๊ะ ซูชิ กะเพราหมูกรอบอุ้ยกะเพราหมูกรอบ <laughs> เนี่ยบอกแล้วมันเหมือนสวนไงปาร์คอินก็คือสวนไง เลิศ หอมกะเพราจัง
เฮ้ยไข่เจียวไข่ข้นเนี่ย
ไหน
30 บาทอะ
ไหนวะ เอาปะล่ะ ก็ไอ้พวกนั้นไงท็อปปิ้งที่ใส่อะ เคบับ
เค็มครับ
เดินตลาดแล้วเดี๋ยวไปหาที่พักต่อถ้าไม่ได้นอนชายหาด
นอนชายหาดของจริงแล้ว
<laughs> หมู กรุ้ง อ่ะมีป้ายให้ถ่ายรูปสวยๆเต็มเลย เราจอดรถไปตรงไหนก่อนจำไม่ได้แล้ว อือหือ อื้อหือ ขนมไข่เต่าเอาไว้
น้ำดำ
ไหน น้ำหมึกมันเนี่ย ข้าวไข่เจียว ทอดมันกุ้งบางแสนบราวนี่
ก็เป็นการอยู่สถิติไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีก5เกมนะครับกลับมาเก็บ3แต้มได้สำเร็จครับคงต้องคุยเรื่องของปัจจัยกับชัยชนะของเจ้าถิ่นนะคุณศักดิ์ว่า
อะไรเอ่ย มินิบาร์เว้ย
ต้องใช้คำว่าเกมแผนของเอ็ดดี้ฮาวมาดีตั้งแต่ครึ่งแรก
เอ้ย
วินาทีสุดท้าย
เอาไหม
สิ่งที่ผม
<laughs>
การของแดนกลาง
แล้วกลับไปทางเดิม ตรงนี้มีเพลงอีกแล้ว เสียงดีเนาะ
แล้วเราอ่ะ
<laughs>
ที่นี่
เออ เออ อืม บรรยากาศในตลาดปาร์คอินมาร์เก็ตนะจ๊ะทุกคน ข้าวผัดปู 89 บาท ฝั่งนี้ก็ฉ่ำอยู่นะของกิน น้ำป่งน้ำปั่น โอปันยากิ โอปัน ไหน อืม โอ้ยคนเยอะจริงตรงนี้ เป็นเส้นๆ หมูยอป่า แซนด์วิช เฮ้ย แซนด์วิชโบราณ เฮ้ยเจอไอ้นี่อีกแล้วให้รอดอีกแล้ว ไม่ไผ่ให้รอดอีกแล้ว ฉ่ำๆ
เอากินเล่นไหม
อยากกินไง เลมอน โอ้ย เอ็นแก้ว เนื้อเอ็นแก้วคืออะไร
ไข่หมูเค้ก
ในท้องอืดอีก หมูพวงข้าวเหนียว10 บาท หมูพวง หมูทอดอ่ะ อุ๊ยทอดค่ะ
ตอนนี้มันสั้น
ที่เราออกที่เราเข้ามานี่ทางเนี้ย
อ๋อใช่เหรอ
จำได้มีกังหัน ช่องไหนเรายังไม่เดินอีก
ไม่รู้
มัน
จำอะไรไม่ได้เลย
เนอะ เรามาครั้งแรก
มาครั้งแรก
ประมาณนี้ดิไป
อืม
ไปหาห้องพักต่อดีกว่า
ใช่
ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยตลาดปาร์คอินมาร์เก็ต
เนี่ยประเด็นหลัก
ชลบุรี อะไรอ่ะ ราเมง ตรงนี้ก็ยังไม่เดินนี่
อ๋อเหรอ
เราเข้าทางนู้น
อ๋อ
จะลาอยู่แล้วเชียร์
เกือบจะลาแล้ว
<laughs> ก็ลาตรงนี้แหละ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้ มืองอนะ
ทาร์ตไข่ ซื้ออะไรเพิ่มเปล่า
ไหนท้าไข่ ซื้อไปชิมนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดดีกว่าไปไทยเล่น ถ้าเจอ
ถ้าไม่เจอล่ะ
ไม่เจอ ไม่เจอไปหาเจอเขาได้ว่ากันดีกว่า อ๋อรุ่นก็มีไอ้นี่ที่แบบ ไม่กินอะไรต่ออีกด้วย
<laughs> ยำมะม่วงปูม้าอะไรนี่ เออ อ่า